นางเอกหน้าใหม่มันเยอะมากดังนั้น
ที่ช่องสามใช่ไหมล่ะ
ทำให้หนึ่งในนั้นก็คือดาราเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะ
อืม
เบ๊นส์ พรชิตาเขาบอกงานโหดจริงป่ะ
เป็นสาวมากฝีมือคนหนึ่งที่เล่นละครเรื่องไหนมันต้องประจักษ์สายตาในเรื่องนั้น
เอ๊ะ ถ้าถามถึงล่าสุดนี้ใช่เมียแต่งไหม
เมียแตง
อุ้ยหายไปนานแล้วนะ
เอ่อชื่ออะไรนะในในเรื่องอ่ะ
เกือบ ฮะ เอ่อพจมาน
ไม่ใช่ เมียแตง
เมียแต่งเหรอวนิดาอะ
จำได้แต่พระเอกชื่อคงไข่ นางเอกชื่ออรุณประภัยแต่อันนี้เป็นตัวร้ายๆอะพี่พี่พี่เบนอะ
คงโคยแล้วกัน
<laughs> ไม่ใช่ล็อก
ชื่อน่ากลัวนะหลังๆพระเอกชื่อคงไค คง
แปลว่าอะไรวะพี่
อะ
แปลว่าอะไร
ดีนะให้คุณแอนนาพูดควายใครอ่ะ มึงควรใครอ่ะควรควายอ่ะของใครวะมึงควรใครอ่ะ
แอนนาแอนนาชวนชื่น
อ่า
เออ
ควายใครวะ
เอามาที่พี่เบ๊นส์ พรชิตานะคะบอกว่า
ครับผม
ปัดวิกสามดันเด็กใหม่นะคะทำละครงานหดแล้วก็พร้อมรับบทแม่ซึ่งพี่เบ๊นส์เองนี่นะคะก็บอกว่าก็ถามว่า
ครับ ว่า
ช่องสามบ้านดาราหน้าใหม่เยอะไหมก็เยอะแต่ว่าก็ต้องให้โอกาสเด็กๆก็คือวงจรของการเป็นนักแสดงมันก็อย่างนี้แหละมันก็ต้องมี
เยอะอยู่
วันหนึ่งอายุน้อยเป็นนางเอกวันหนึ่งอายุมากเนี่ยเราก็คงจะต้อง
เป็นเป็นแม่
กลายเป็นแม่บ้างอะไรบ้าง
แต่เขาบอกคงต้องทำงานหนักขึ้นเพราะว่าตั้งแต่ทำงานมาไม่เคยรับบทแม่เลย
อืม
แต่ล่าสุดก็มีละครนะขุนศึกเพิ่งจะปิดปิดกล้องไปแล้วเนี่ย
อืม ใช่ก็ใกล้ๆออกแล้วมีนาเมษานี่คงจะได้ดูกันนะคะพี่เบ๊นส์บอกว่าถ้าเราคิดว่าเราเป็นนักแสดงเราไม่ได้คิดว่าเราเป็นนางเอกเราจะเล่นบทอะไรก็ได้เป็นแม่เราก็จะเป็นแม่ที่มันเกิดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เบ๊นส์ไม่ซีเรียสเลยถ้าหากว่าจะได้เล่นเป็นแม่
อืม อ๋อ ใช่
อืมนะคะและเขาก็บอกว่าก็ตอนนี้นะคะก็ถือว่าน้องๆอ่ะหน้าใหม่เข้ามาเยอะก็ไม่ได้กลัวอะไรเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของวงการนี้มาตั้งนานแล้ว
ก็ปีหนึ่งรับสองเรื่องอ่ะ
อืม
พี่เบ๊นส์บอกปีหนึ่งรับสองเรื่องนะฮะก็
ก็ต้องทำงานที่มีคุณภาพรับเยอะไปก็ไม่ดีนะจ๊ะสองเรื่องพอประมาณต้นปีปลายปีอะไรอย่างนี้
ใช่นะแล้วก็เรื่องราวของการตรงงานแต่งก็คงอีกนานนะกับพี่มิกอ่ะ
อืมสักพักใหญ่ๆละกันอืม
สักพักใหญ่ นะครับอ่ะ
นะคะ
มาถึงอีกหนึ่งเรื่องดีกว่านะครับมีเอ่อกระเซ็นกระสายมาว่าตอนนี้กำลังชุ่มชื่นนะกับน้องแนนปิยดา
ค่ะ ค่ะ อืม